สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง กายป่วยใจไม่ป่วยธรรมะผู้สูงอายุ คำว่าผู้สูงอายุนั้นก็คือผู้ที่ได้เรียนรู้มาก่อนมีประสบการณ์ที่ได้ผ่านมาหรือสะสมไว้ จึงเป็นประโยชน์อย่างง่ายๆแก่คนผู้ตามมานั่นเองที่เรียกว่าคนรุ่นหลังหรือเรียกให้สั้นๆคำว่าอนุชนนั่นเอง คนรุ่นหลังที่ฉลาดก็รู้จักเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของคนรุ่นก่อนๆเป็นเหมือนการเรียนลัดอย่างหนึ่ง อย่างน้อยคนรุ่นก่อนนั้นเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สูงอายุ ซึ่งผ่านประสบการณ์มามากมายยาวนานนักก็เป็นคลังแห่งความรู้ความสำเร็จให้แก่อนุชน แม้ว่าในปัจจุบันที่มีไอทีก้าวไกลคลังข้อมูลจะหาเข้าถึงได้ง่ายอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยตัวบุคคลมากนัก แต่คนที่ฉลาดก็ยังจะได้ประโยชน์พิเศษของข้อมูลเรื่องราวจำเพาะคนจำเพาะที่และเรื่องนามธรรมบางอย่างลึกลงไป จากตัวบุคคลต่างๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุนั่นแหละ ยิ่งกว่านั้นผู้สูงอายุ ที่สูงธรรมสูงปัญญาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่โดยมิใช่มีเพียงข้อมูลและประสบการณ์หลากหลายเท่านั้นยังมีความนึกคิดจินตนาการกลวิธานในการใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา และการสร้างสรรค์ต่างๆและปรีชาสามารถแยกแยะแตกแง่แตกมุมออกไป เรียกง่ายๆว่าเป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญา ซึ่งอนุชนที่ฉลาดแล้วจะนำมาใช้สืบต่อสร้างสรรค์อริยธรรมของชีวิตและอารยธรรมของสังคมให้สำเร็จผลแผ่ไพศาลและขยายไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป สิ่งที่สำคัญเป็นคุณประโยชน์ยอดเยี่ยมก็คือความสำเร็จผลสำฤทธิ์การค้นพบและการสร้างสรรค์ที่ผลิตประโยชน์เป็นประจักษ์แล้ว ชีวิตที่ดีงามประเสริฐล้ำเลิศตลอดจนการพัฒนาชีวิตของบุคคลที่บรรลุจุดหมายอันอุดม เขามีวิธีปฏิบัติหรือทางดำเนินการสู่ความสำเร็จนั้น หรือให้ถึงจุดหมายนั้นๆอย่างไรก็มีไว้ให้เห็น ซึ่งคนรุ่นหลังจะเลือกนำไปใช้เอาไปปฏิบัติได้เรียกว่ามีทิฏฐานุคติที่จะเลือกดำเนินการเรียกกันง่ายๆว่าเป็นแบบอย่างนั่นเอง ไม่มีอะไรแก่เกินเรียน คนไทยมีคำชาวบ้านพูดได้ง่ายๆสบายๆว่าไม่แก่เกินเรียนเป็นคำเตือนใจที่ดีเข้ากับหลักที่พระสอนไว้ว่าคนเรานี้ต้องเรียนต้องศึกษา จนกว่าจะเป็นพระอรหันต์ จึงเป็นอเสขะคือมีคุณสมบัตินั้นๆเป็นอย่างนั้น ทำได้อย่างนั้นเป็นปกติแล้ว จึงไม่ต้องฝึกให้เป็นให้ทำได้อย่างนั้นอีก แต่ถ้ายังไม่เป็นอเสขะถึงจะบวชมานานเกิน100 พรรษาก็ยังต้องเรียนต้องศึกษาอยู่ ชีวิตจึงคู่กับการศึกษาทำชีวิตให้เป็นการศึกษา ที่ว่าศึกษาก็คือเรียนรู้เรียนธรรม ฝึกให้การเป็นการทำอย่างนั้นได้กลายเป็นชีวิตของเราเองดังนั้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องเรียนต้องฝึกตัวเรื่อยไป และถ้ารู้จักฝึกรู้จักเรียนฝึกเป็นเรียนเป็นก็จะมีความสุขจากการฝึกจากการเรียนนั่นแหละ คหบดีท่านหนึ่งกับภรรยาคู่ชีวิตของท่าน ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าและรักในพระพุทธเจ้ามาก อยู่มาวันหนึ่งท่านได้ชรามากขึ้น วันหนึ่ง เมื่อมาเฝ้าพระพุทธเจ้าได้กราบทูลว่าท่านแก่เฒ่าแล้วร่างกายก็ป่วยกระเสาะกระแสะเจ็บออดออดแอดแอดไม่มีโอกาสจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระภิกษุ ผู้เป็นที่เจริญใจได้อย่างสม่ำเสมอ จึงขอให้พระพุทธเจ้าตรัสสอนประทานพระโอวาทให้แก่ท่าน ลำพังความแก่เฒ่าที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอติดขัด มีความยากลำบากอยู่แล้ว จึงเรียกว่าเป็นโรคอย่างหนึ่งคือโรคชรา แล้วทีนี้พอโรคชรามาโรคต่างๆอีกมากมายหลายอย่างก็มักจะเข้ามาซ้ำเติมหนักลงไปอีก พระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทสั้นๆมีความตอนสำคัญให้ท่านศึกษาว่า ถึงแม้กายของเราจะป่วย แต่ใจของเราจะไม่ป่วยไปด้วย ที่ท่านว่าให้ศึกษานั้นไม่ใช่แค่ให้คอยนึกไว้หรือให้มันเตือนสติบอกตัวเองว่า ถึงกายจะป่วยแต่ใจไม่ป่วย อะไรทำนองนี้เท่านั้น อันนั้นเป็นขั้นต้น มันนึกมันบอกตัวเองไว้เอาสั้นๆว่ากายป่วยแต่ใจไม่ป่วยนี่ขั้นต้น แต่ในขั้นเอาจริงที่ว่าศึกษานั้นหมายถึงฝึกจิตพัฒนาใจของเราจนกลายเป็นจิตใจที่สบายตลอดเวลาไม่ป่วยเลย ใจที่สบายหรือว่าจิตที่ไม่ป่วยดูได้จากอาการหรือว่าภาวะจิตที่เป็นผลของการพัฒนาจิตใจที่เรียกว่า ธรรมะสร้างสมาธิ ซึ่งเกิดตามกันมา5อย่างนั่นก็คือ ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ คำว่าปราโมทย์ก็คือความร่าเริงสดใสชื่นใจเบิกบาน คำว่าปีติก็คือความปราบปลื้มอิ่มใจ ปัสสัทธิ ความผ่อนคลาย เรียบรื่น สงบเย็น ไม่เครียด ในสำหรับข้อปัสสัทธินี้เป็นภาวะที่โยงระหว่างกายกับใจ คือถ้าเกิดความเครียดก็จะเครียดทั้งกายและใจ เป็นการดำเนินชีวิตผิด ถ้าเครียดบ่อยเข้า ก็มีหวังแก่เร็วแน่ๆ แต่ถ้าเกิดปัสสัทธิก็จะมีความผ่อนคลายทั้งกายและใจ เหมือนได้พักผ่อนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ต่อไปคำว่าสุข สุขคือความฉ่ำชื่นรื่นใจ เป็นภาวะที่ใจคล่องโล่งโปร่งสบาย ไม่มีอะไรมากดดันบีบคั้น พอมีความสุขใจก็ไม่ต้องดิ้น ไม่กระวนกระวาย ไม่ฟุ้งซ่าน ก็เปิดโอกาสให้จิตนั้นเป็นสมาธิได้ง่าย ต่อไปคือสมาธิ สมาธิคือภาวะที่จิตมั่นแน่วอยู่ตัวเข้าที่ไม่มีอะไรรบกวนได้ จะคิดจะพิจารณาจะทำอะไร ใจก็อยู่กับเรื่องนั้นไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกหวั่นไหว ใจใสสงบมีกำลังอยู่กับสิ่งที่ต้องการได้ตามความต้องการ ทั้ง5ข้อนี้ตรวจสอบตัวเองได้อย่างน้อยข้อแรกคือปราโมทย์สดชื่นร่าเริงเบิกบานใจขอให้มีเป็นพื้นใจไว้เลยจะได้เข้าหลักที่ตรัสไว้ว่า แต่นั้นเธอผู้มากด้วยปราโมทย์จะทำทุกข์ให้หมดสิ้นไป ในสังคมไทยถือกันว่าคำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่เรียกกันว่าพรหมวิหารนั้นเป็นธรรมะของผู้ใหญ่ ที่จริงแล้วผู้ใหญ่หรือผู้เป็นใหญ่ในที่นี้คือพระพรหม ซึ่งหมายถึงคนนี้เองที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้มีจิตใจยิ่งใหญ่ใจประเสริฐเหมือนเป็นหรือแทนพระพรหมที่เป็นผู้สร้างสรรค์อภิบาลโลก พรหมวิหาร จึงมีความหมายที่เป็นสาระว่ามนุษย์ทุกคนนี่แหละ ต้องมีธรรมะสี่ข้อนี้เพื่อทำหน้าที่อย่างพระพรหมที่รับผิดชอบในการสร้างสรรค์และดูแลดำรงรักษาโลกใบนี้คือสังคมนี้ไว้ให้ดี ทุกคนจึงต้องมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาด้วยกันทั้งนั้นและให้ครบทุกข้อ แต่เมื่อในสังคมไทยของเรา ถือกันว่าพรหมวิหาร เป็นธรรมะของผู้ใหญ่ซึ่งโดยทั่วไปก็คือผู้สูงอายุ เวลานี้เรามาเป็นสังคมผู้สูงอายุ ก็มองความหมายในเชิงความรับผิดชอบเสียเลยว่าผู้สูงอายุจะต้องมีหรือประพฤติพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้นอย่างเป็นผู้นำ ให้เป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลายในสังคมนี้ ในการที่จะสร้างสรรค์โลกอภิบาลสังคม เมื่อตกลงตามนี้ บรรดาผู้สูงอายุจะต้องศึกษาเมตตากรุณาอุเบกขานั้น ให้เป็นคุณสมบัติประจำใจ เป็นเนื้อเป็นตัวแห่งชีวิตของตน ได้พูดแล้วว่าธรรมะสร้างสมาธิ5ข้อนั่นก็คือปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธินั้น เป็นด้านของความรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง แต่คราวนี้พรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้น เป็นคุณสมบัติที่สร้างความพร้อมในด้านของความรับผิดชอบต่อสังคมสร้างความพร้อมยังไม่ใช่ปฏิบัติการ ต้องย้ำไว้ก่อนว่าพรหมวิหารสี่เป็นธรรมะในระบบองค์รวมและดุลยภาพต้องใช้ให้ครบและสมดุลมิฉะนั้นจะผิดพลาดเสียหาย ผู้สูงอายุในฐานะที่น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พึงศึกษาในเรื่องนี้อย่างน้อยแค่ง่ายๆว่า3ข้อแรกคือเมตตากรุณามุทิตาเป็นความรับผิดชอบต่อเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมสังคม โดยมีความรู้สึกที่ดีงามต่อเขาต่อทุกคน สำหรับข้อสุดท้ายอุเบกขา เป็นความรับผิดชอบต่อธรรมะคือกฎกติกาสังคมหรือกฎธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งควบคุมรักษาคนและสังคมอีกชั้นหนึ่ง โดยมีความตรงตามความรู้และปัญญา ตุราสมดุลเที่ยงธรรมในกรณีที่ถ้าใช้3ข้อแรกไม่ว่าข้อใดจะขัดละเมิดเสียหายต่อธรรมะต้องให้คนรับผิดชอบต่อธรรมะ ต้องรักษาธรรมะ โดยหยุด3ข้อแรกเมตตากรุณามุทิตา และเข้าอยู่ในข้อ4สุดท้ายคืออุเบกขา เมื่อรู้หลักการนี้แล้วก็ดูความหมายของพรหมวิหารสี่ นั่นก็คือเมตตา ความรักไมตรีมีใจเป็นมิตรอยากให้เขาอยู่ดีมีความสุขต่อไปคือกรุณาความมีใจหวั่นไหวไปกับทุกข์ของเขาอยากช่วยให้เขานั้นพ้นจากความทุกข์นั้น คำว่ามุทิตาความพลอยยินดีในความสุขสำเร็จของเขาอยากให้เขานั้นเจริญดียิ่งขึ้นไป สุดท้ายคืออุเบกขาความเฉยนิ่งดูคอยท่าเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามธรรมะ เกิดจากฉันทะที่อยากให้เขาอยู่ในธรรมะในความจริงความถูกต้องดีงาม ไม่ทำอะไรชั่วร้ายเสียหายผิดธรรมะใช้ในสถานการณ์ที่เขาพึงรับผิดชอบต่อธรรมะ เมื่อเรียนรู้เข้าใจหลักการนี้ชัดเจนดีแล้ว ก็เอาจิตใจเข้าไปอยู่ในพรหมวิหารสี่ เพื่อปฏิบัติให้ตรงตามสถานการณ์นั้นๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นพระพรหมประจำบ้าน คือเป็นพ่อแม่ผู้สร้างลูก ให้ไปสร้างสรรค์อภิบาลโลกก็คือเลี้ยงลูกโดยทำอะไรอะไรให้แก่ลูกด้วยเมตตากรุณามุทิตา ดูให้ลูกทำด้วยอุเบกขา โดยเป็นที่ปรึกษาเพื่อฝึกให้เขารู้จักรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบการกระทำของตนเอง ให้เขาเจริญพัฒนาในเรื่องที่ปัญญาบอกว่าเขาจะต้องผจญเผชิญต่อไป ด้วยการให้เขาฝึกหัดจัดทำด้วยตัวของเขาเองอย่างเต็มศักยภาพ เมื่อลูกได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว หรือแต่งงานมีครอบครัวของเขาเองแล้ว พ่อแม่ก็มีอุเบกขา ให้เขาดูแลตัวเอง ไม่เข้าไปวุ่นวายก้าวก่ายแทรกแซงในบ้านในครอบครัวของเขา พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาหรือช่วยแก้ปัญหาในคราวที่สมควรนั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ